ประเด็นการที่ Fed จะยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไปเนี่ยก็ยังคงเป็นภาพรวมหลักๆหรือเป็นปัจจัยหลักๆเลยนะครับที่ส่งผลต่อทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าราคาอาจจะขยับหรืออาจจะปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลนะครับก็เลยไม่แนะนำว่าไม่แนะนำให้ไล่ซื้อเมื่อราคาขยับหรือเมื่อราคาปรับตัวขึ้นครับกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยอาจจะรอจังหวะที่ราคาเข้าใกล้หรือทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือแนวต้านที่ให้เอาไว้นะครับเพื่อทำการเข้าซื้อหวังทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวถ้าราคาเด้งขึ้นหรือ rebound ขึ้นก็อาจจะเป็นลักษณะของการทยอยแบ่งขายเพื่อเป็นการทำกำไรเป็นรอบๆกลยุทธ์การลงทุนแบบนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับภาวะตลาดที่มีการแกว่งตัวในในทิศทาง ไซด์เวย์หรือเป็นลักษณะของการทรงตัวหรือการแกว่งตัวหรือการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะครับซึ่งเราก็มองว่าน่าจะเหมาะกับนักลงทุนในภาวะที่ไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับแนวโน้มการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐครับ นอกจากนี้นะครับต้องบอกว่าการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐโดยเฉพาะทิศทางเงินเฟ้อที่มีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นมานะครับทั้ง ซี พี ไอ ทั้ง พี พี ไอ ที่มีการทยอยประกาศออกมาเป็นสัญญาณบ่งชี้หรือเป็นตัวกระตุ้นให้นักลงทุนยังคงเชื่อครับว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจยังคงมีความจำเป็นที่จะต้องตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ในระดับสูงต่อไปนะครับถ้าดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับสูงหรือ Fed ยังไม่ลดอัตราดอกเบี้ยลงการที่ราคาทองคำเด้งกลับหรือมีการฟื้นตัวกลับก็จะขยับขึ้นได้ไม่ไกลครับยังคงต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งครับ